ตอนนี้แอดมินจะทำการสุ่มรายชื่อผู้โชคดีนะครับ นี่คือชื่อคนที่ลงชื่อนะครับ จะทำการสุ่มแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ชื่อจริงใจไม่จริงโจ้นะครับ